สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายทานแห่งศรัทธานะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาที่ ตำหนัก เจ้าแม่กวนอิมนะ อยู่ตรงโชคชัย4นี่เอง แต่วันนี้เนี่ยคือจะขึ้นเจดีย์ 9ชั้นไม่รู้กี่ชั้นอะเจดีย์18ชั้นหรือยังไงเนี่ยแหละผมจำชื่อเจดีย์ไม่ได้นะ วันนี้ขึ้นเจดีย์ไม่ได้นะครับขึ้นเจดีย์เขาจะมีอยู่เสาร์อาทิตย์นะ เดี๋ยวผมต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งนึงก่อน ไปตรง เจดีย์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะครับรอบๆนี้ก็สวยนะรอบๆเจดีย์โอเคเดี๋ยว ถึงแล้วนะเดี๋ยวตามผมเข้ามาเลยดีกว่า นี่ครับเจดีย์แต่ว่าเจดีย์เนี่ยจะขึ้นไม่ได้นะวันธรรมดาจะขึ้นได้แค่เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่า เขาจะมีสวนอยู่รอบๆนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูคือเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นพระสังฆจายก่อนนี่ ก่อนเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะ ด้านหลังพระสังฆจายนะครับจะเป็น เหมือนกับเทพถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น เทพสามตาหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูกัน นี่ก็จะเป็น จะบอกว่าเป็นวัดจีนก็ได้นะแต่ว่าเขาเรียกเป็นตำหนักนะครับนี่ ผมไม่แน่ใจนะว่าเทพอะไรนะ แต่ที่นี่เนี่ยจะมีเทพเนี่ยอยู่เยอะมากเลยแต่ที่สำคัญเลยก็คือจะมีพระพุทธเจ้านะครับ ประมาณถ้านับนี่น่าจะ9หรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ไปดีครับ9ปางนะ เป็นพระพุทธเจ้าของทางจีนเขานะครับที่เขานับถือกันนะครับครบทุกปางเลย9ปางนี่นะ แล้วก็ จะมี ที่นี่จะแกะสลักด้วยหินอ่อนซะส่วนใหญ่นะ เขาเรียกพระพุทธเจ้า9สมัยเนาะโอเค กระถางธูปนี้ก็เป็นหินอ่อนนะครับนี่ ข้างในก็ โอเคครับสบายนะยังไม่ได้ร้อนอะไรมากนะ อากาศวันนี้ร้อนด้วย เดี๋ยวเรามาตรงนี้เนี่ยแต่ผมจอดรถอยู่อีกฝั่งนะอีกฝั่งก็จะเป็นตำหนักเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้ถึงแค่ไหนนะ ผมเคยมาแค่ฝั่งนี้นะอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เคยขึ้นไปนะ เดี๋ยวต้องไปดูกัน นี่มีไซอิ๋วด้วยนะครับมี เฮงเจียนะครับ นี่ เฮงเจียก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปนี้เนาะ มีพระโพธิสัตว์นะครับ มีพระพุทธเจ้าปาง ทรมานพระวรากายด้วยนะนี่ เนี่ยพระโพธิสัตว์นะครับก็จริงๆก็พระโพธิสัตว์กับพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าจะเป็นทรงนี้นะถ้าเป็นพระโพธิสัตว์จะใส่เหมือนใส่หมวกอ่ะ นี่พระพุทธเจ้า ที่เป็นองค์ปัจจุบันของเรานะ นี่เขาออกแบบมาเป็นอย่างนี้นะนี่ พระสักยมุนีพุทธเจ้านะครับนี่ ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยนะครับตามในประวัติตามในเขาเขียนนะ ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าที่เรารู้จักกันแต่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วใส่ชุดแบบชาวจีนเนาะ แกะสลักสวยเลยอ่ะ จะมีหินอ่อนกับเรซินนะ นี่นะ นี่น่าจะเทพสูงสุดบนสวรรค์เนาะ เง็กเซียนฮ่องเต้ปะน่าจะใช่นะ เขามีนางสวรรค์อยู่ตรงนี้ด้วย ใช่จริงๆด้วยครับนี่เง็กเซียนฮ่องเต้นะฮะ เข้าไปดูได้นะแต่ห้ามขึ้นไปข้างบน มีอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเทพนะ มีเทพเยอะแล้วก็ นี่เจ้าแม่กวนอิมกับ พระโพธิสัตว์นะครับมี สัญลักษณ์ตรงหน้าอกเป็น สวัสดิการนะ ดินแดนสุขาวดี มีเทพเจ้าเยอะมากนะฮะตรงนี้ ตรงนี้โซนนี้ก็ล่มมากนะครับ โซนนี้จะไปชนกับโซนที่ มี เขาเรียกอะไรอะ รูปปั้น เทพเยอะๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นประธานเหมาหรือเปล่า โซนนี้ก็ล่มลื่นเลยอะ นี่ครับ อ๋อ ตอนเข้ามาเมื่อกี้ก็ลืมเนาะ จริงๆตรงนี้ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นเทพประจำทั้ง8ทิศนะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ เทพประจำทั้ง4ทิศนะครับ ก็คือ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับ แล้ว8มาจากไหนเนี่ย มั่วละ นะครับ ท้าวเวสน่าจะองค์นี้นะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ นี่ก็มีเทพเจ้ากวนอู ครับ ท้าวมหาชมพู พระเวทโพธิสัตว์นะครับนี่ อย่างที่บอกครับเทพเยอะที่นี่ เทพทั้งนั้นเลย แต่ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆด้านข้างกันดีกว่า อุ้ยปิดอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าปิดหรือเปล่านะ อุ้ยวันนี้ปิดอ่ะ ปิดฮะ เดี๋ยวผมลองไปค้นดูไฟล์เก่าแล้วเดี๋ยวเอามาลงให้ทุกคนดูดีกว่า เพราะจำได้ว่าเมื่อก่อนเคยถ่ายอยู่นะ แต่วันนี้ปิดตรงไหนน่าจะมีทำพิธีนะครับ ข้างในก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม108ปางนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ลึกเข้าไปอีกก็จะเป็น เหล่า เทพที่ อะไรนะ18อรหันต์นะครับ อ๋อลืมตรงนี้เลย นี่จื้อกงนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเอาลงมาใส่ไว้เรื่อยๆดีกว่า เพราะผมจำได้ว่าผมถ่ายไว้นะ เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนกันดีกว่า ถอดรองเท้านะครับ ขึ้นไป ข้างบนก็จะมีให้ไหว้อยู่ประมาณ4จุดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ มีนัดโบโบยีด้วยนะ เทพของพม่านะ แล้วก็ เจ้าแม่กวนอิมตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด4ทิศนะ ทั้ง4ทิศเลย ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะ เสียดายนะ เดี๋ยวลองลงไปดูตรงนี้ดีกว่า อ๋อโอเคนี่ยังมองเห็นนะครับ นี่จะเป็นโซน18อรหันต์นะ เอ้ยไม่ใช่18อรหันต์พูดผิดตรงนี้เป็นโซน โป๊ยเซียนนะครับ8เซียนนะ18อรหันต์อยู่นี่นะ นี่18อรหันต์จะเป็นทางนี้นะครับ อ๋อถ้าให้ดูแค่นี้ก็โอเคนะ จริงๆ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเลอะเทอะด้วยข้างล่าง ตรงนี้เป็นโป๊ยเซียนนะครับ8เซียนนะ ก็ ท่านสายมูนะครับมีนี่ โยนเหรียญลง ในน้ำเต้านะนี่8เซียนนะครับ จำชื่อได้ไม่หมดนะ เทพจีนนี่เยอะมากนะ นี่ตรงนี้มีเจ้าแม่กวนอิม อีก คือจริงๆที่นี่มีเจ้าแม่กวนอิม108ปางอ่ะ น่าจะนับตรงนี้ได้ก็น่าจะเกือบครบอ่ะ <laughs> เห็นนะ เราขึ้นไปดูบนต่อดีกว่า เจ้าแม่กวนอิมพันมือเนี่ย เอาเดี๋ยวผมเดินรอบล่างดีกว่ารอบล่างก็มีนะ เจ้าแม่กวนอิมพันมือเนี่ย ท่านก็ ไม่ได้มีที่วัดนี้วัดเดียวนะ รู้สึกก่อนหน้านี้ผมจะลงไปหรือยังผมไม่แน่ใจนะ เป็นวัดจันทรังสีน่าจะลงไปแล้วแหละ เพราะว่าคลิปนี้ถ่ายทีหลังนะ ก็อาจจะลงทีหลัง ก็ ที่นี่ก็ <laughs> เป็นแบบเจ้าแม่กวนอิมโดยตรงนะก็จะมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเยอะมาก อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้มีแต่ต้นไม้เนาะ นี่ รูปปั้นจะอยู่ฝั่งนี้นะ ถ่ายจากข้างบนน่าจะเห็น เปลี่ยนจากเดินรอบจากข้างล่างเป็นเดินรอบข้างบนก็ได้ <laughs> แล้วก็มีเทพนะครับน่าจะนาจานะตรงนี้ ไม่ก็แบบ เหมือนเทพทั่วไปนะครับเทพของจีนนะ นี่ เทพบนสวรรค์ต่างๆนะครับนี่ มีทุกลำดับชั้นนะครับ แต่เขาทำสวยนะนี่ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น จะบอกว่าหินอ่อน 100% เลยมันก็ไม่ใช่เนาะ ก็คือเป็นเรซินผสมด้วยนะครับเป็นเรซินหล่อ ผมดูใกล้ๆกันนะ อ่ะนี่แหละชัดเลย ไม่ใช่ หินอ่อน 100% ครับ มีเรซินหล่อด้วย น่าจะกำลังทำความสะอาดอยู่นะก็เลย ไม่ได้เปิดให้ดู นี่ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับจะเป็นระฆังนะครับแล้วก็ทางขึ้นนะครับของด้านบนนะจะมีลิฟต์อยู่ตรงนี้ นี่ ก็จะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับก็ ใครที่มาไหว้ที่นี่นะครับไหว้พระแม่กวนอิมนะให้เดินจากขวามาซ้ายนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4องค์นะครับก็ ไล่จากที่ทางขึ้นทางหลักนั่นแหละ ไล่ขึ้นมาแล้วก็เดินวนมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ตรงนี้จะมีนอกจากเจ้าแม่กวนอิม มีตีระฆังนะครับเรียกทรัพย์นะ แล้วก็ มีที่ให้นั่งเนาะเป็นบัลลังก์ตรงนี้นะฮะบัลลังก์มังกรได้นะ นี่อ๋อไม่เห็นด้วยอ้าว นี่ นั่งได้นะฮะ ใครอยากนั่งนะครับ ขอนั่งหน่อยแล้วกัน แบบในหนังจีนนะฮะ นี่ ฮึบ นี่ ก็ จริงๆข้างบนนี้เย็นนะครับลมเย็นลมเย็นอยู่ตลอดนะ มีลมตลอดนะ ช่วงด้านในเนี่ย จะไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่แต่ช่วงด้านนอกนะครับจะมีลม เหมือนกับว่าตรงนี้ มันโดนกั้นด้วยแหละเลยไม่ค่อยมีลมข้างในนี้นะ ก็ เดี๋ยวเราไปต่อตรงอื่นกันดีกว่า เมื่อกี้ผมตีระฆังไปแล้วนะแต่เสียงมันดังนะ เราจะมีตีขันนะครับเป็นขันศักดิ์สิทธิ์นะ นี่ ไม้ตีนะครับอันนี้ ตีเบาๆนะครับ เสียงดังนะเสียงดังอยู่ ตกใจหมดเลย ทุกคนครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมสอบถามมานะครับก็เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะที่เดินรอบๆนะครับก็ใครอยากมาดูก็เสาร์อาทิตย์มาดูได้นะครับนี่ผมลอดใต้ฐานพระนะ <laughs> มาเดินลอดใต้ฐานพระอยู่ดังด้านหน้านะครับนี่ ก็เดี๋ยว จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมเคยเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเดินแต่ข้างล่างเนี่ยข้างบนไม่เคยขึ้นไป จำไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่ได้ขึ้นไปนะครับอาจจะ ขึ้นไม่ได้นะ นี่เมื่อกี้ผมลอดมาจากใต้ฐานพระตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูกล้องหน้าดีกว่า นี่นะครับจุดนี้นะ ก็ เขาเรียกอะไรนะ ผมนึกไม่ออกเมื่อกี้ก็เป็นทางเดินลอด สวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับนี่เป่าปุ้นจินนะนี่ มีสัญลักษณ์นะคือพระจันทร์เสี้ยวที่หน้าผากนะครับนี่ ท่านเป่านะครับ เป่าปุ้นจิ้นเป่าเจิ้งนะครับนี่ ที่ภาษาจีนนะครับ ก็ มีอะไรให้ดูเยอะนะครับตรงนี้ เฮ้ยมีป้ายทททด้วยเหมือนทองทททด้วยผมขอไปดูหน่อยนะ ป้ายนี้ไม่เคยอ่านแฮะ สังเกตว่าตำหนักเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็ อะไรอ่ะกรุงเทพมหานครนะครับเป็นคนทำป้ายให้อ๋อ สำนักงานการจราจรกรุงเทพมหานครนะครับนี่ ตำหนักพระแม่กวนอิมนี่ สร้างปี26นะครับ ปีผมเกิดเลย เป็นศาสนสถานฝ่ายมหายานนะครับนี่ ก็ใครที่มาบวชที่นี่ นะครับ ท่านต้องฉันเจตลอดชีวิตนะครับ ก็ตามหลักของ ศาสนาพุทธนิกายนี้นะครับก็เขาก็จะให้ฉันเจนะก็พระก็จะ ฉันบะหมี่อะไรพวกเนี้ยกินข้าวกินบะหมี่ จะไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ ไม่กินเนื้อสัตว์เลยแล้วก็อาหารฉุนของฉุนอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้กินนะครับ นี่ข้ามไปละกลับมาที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เข้าไปได้แค่ไหนก็ ค่อยว่านะ คือตรงเนี้ยมีเจ้าแม่กวนอิมเยอะมากนะ นี่ก็เจ้าแม่กวนอิมนะแต่นี่ไม่ใช่ ของวัดนะไม่ใช่ของตำหนักนะ นี่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สาธารณสุขจังหวัด ของเขตนะ ข้างบนเป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วมีเจ้าแม่กวนอิมหลายล้อมเลย <laughs> ไม่รู้ว่าคนบริจาคเขาสร้างให้หรือว่าเป็นของวัดอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ จะบอกว่าวัดก็ไม่ได้นะครับก็เป็นของตำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่นี่นะ เนี่ยถ้าใครเคยมานะครับ ที่นี่จะมีป้ายเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนี่นะ เห็นพระศิวะกับ พระนอนไหม นั่นแหละก็ถ้าที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นแบบ สถานที่เดียวกันกับที่พระศิวะตรงคูบอนนะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่ารู้สึกจะมี3ที่นะถ้าผมจำไม่ผิด ที่ว่าเป็นแบบเหมือนกับโคกันอ่ะ ฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในวัดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่า เนี่ยผมติดชอบเรียกว่าวัดนะจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นตำหนักเนาะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปในตำหนักตรงนี้ตอนนั้นผมเคยมาแล้วเขากำลังซ่อมแซมอยู่นะ มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงกลางนะ ว้าว มีคนกำลังไหว้อยู่นะครับ วันนี้ผมกำลังสับสนตัวเองอยู่ <laughs> โอเค ด้านนี้นะครับก็จะมีเทพนะครับ บรรดาเทพแปดเซียนอะไรประมาณนี้นะ มีก่อสร้างอะไรอยู่ผมก็ไม่รู้นะ ใครที่มา เผากระดาษเงินกระดาษทองที่นี่ก็มีนะ นี่มีเตาเผาอยู่ตรงนู้นนะ เตาเผาอันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ มีนอกจากจะมีเทพจีนก็จะมีเทพฮินดูอะไรอย่างเงี้ยฝั่งเนี้ยอยู่ฝั่งเนี้ยมี นี่ครับ พระศิวะนะแต่ว่า ไม่ใช่ตำหนักพระศิวะนะตำหนักพระศิวะอยู่อีกที่หนึ่งนะ อ๋อตอนนั้นคือ เขาเอาเจ้าแม่กวนอิมองค์ตรงกลางเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ ปรับปรุงนะครับซ่อมแซมนะครับตอนนี้เขากลับคืนมาแล้ว นี่ ถ้าตีระฆังรอบนี้ก็ <laughs> เสียงดังน่าดูนะครับ มีเทพจีนเทพฮินดูเทพไทยมีครบหมดเลยนะ ที่นี่นะครับฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ฝั่งนี้นะครับจะเป็น เทพ จีนนะครับ มีพระสังฆจายมีอะไรด้วยนะแล้วก็ จะมี12นักษัตริย์นะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมไปดู12นักษัตริย์ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับท่านขี่อยู่นะ เนี่ยครับด้านในนะครับก็จะมีเรื่องราวของไซอิ๋วด้วยนะนี่นะแล้วก็ ข้างในนะครับข้างในยิ่งลึกเข้าไปข้างในนะครับยิ่งเป็นของไทยมากขึ้นนะ มีนักรบนะครับ <coughs> มีคนนั่งสมาธินะ นี่ครับก็จะเป็นพระไทยนะตรงนี้นะแล้วก็ นี่นะครับ มีมังกรนะครับ นี่พระประจำวันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ที่นี่มีหลายอย่างนะครับ นี่มีนี่ด้วยนี่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับอันนี้ก็เสี่ยงโชคได้นะ นี่นะครับ ข้างในนี้ work เลย เดี๋ยวดูดิ ว่าไปไหนได้อีก อ๋อ ข้างบนน่าจะขึ้นไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมลองสำรวจดูแล้วเหมือนเขาเป็น ทางให้ไปไหว้นะแต่ว่า ต้อง ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอดูกัน อ๋อ นี่ครับ ทางขึ้นข้างบนนะ ลองขึ้นไปดูหน่อย ขึ้นได้ไหม ด้านบนขึ้นไม่ได้นะครับ ชั้น3 เขาบอกชั้น3ปิดนะ ก็ เหมือนกับว่าเปิดเฉพาะตอนสวดมนต์อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากมาสวดมนต์ก็มาได้นะครับ ที่นี่ ก็มีอะไรให้ดูเยอะเลยนะครับ เยอะมาก จริงๆนะ ลองมาดูได้นะ มีให้ทำบุญนะครับ แล้วก็มีหนังสือแจกฟรีนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนแรกนะ 12 นักษัตริย์นะ อยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เดินเข้าจากตรงนี้นะ นี่ มีของที่สมมติว่าใครอยากได้ของไปบูชาอะไรเงี้ย สายมูนะครับ ก็มาที่นี่ก็มีเยอะนะ เยอะมาก หินสำหรับบูชาอะไรเงี้ย ก็ที่นี่นะครับ ของอย่างที่ผมบอกครับ มีของสำหรับบูชาเยอะมากนะครับ มีหินสำหรับบูชา มีแบบ โอ้โห คือวัตถุมงคลเยอะมากที่นี่จริงๆ ก็สำหรับตามความเชื่อนะครับ ของคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ก็ใครเชื่อทางไหนนะครับ ก็ไปทางนั้นดูนะ แล้วลองดู <laughs> ก็ไม่อยากอะไรมาก แต่ว่า สำหรับผมนะ ถือว่าของที่เป็นวัตถุมงคลนะครับ ของที่นี่นะ ผมคิดว่าเหมือนเครื่องประดับมากกว่านะ ส่วนตัวนะครับ ก็ใส่สวยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูสวยดีนะครับ ดูดีนะ ของวัตถุมงคลไม่ใช่แบบว่า จะดูล้าสมัยอะไรเงี้ย ที่นี่ไม่ใช่เลย ที่นี่แบบ ลูกปัดสร้อยลูกปัดอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบดำสีน้ำสีไม้ดำๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ก็มีแบบสีสันด้วยนะ แล้วก็คือแบบลงเงาแบบทำสวยอ่ะ คือทำสวยจริงๆ เหมาะเป็นเครื่องประดับได้ แล้วก็เป็นวัตถุมงคลสำหรับบูชาดีนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ที่ตำหนักเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงโชคชัย4นี่เอง ในกรุงเทพเรานี่เองนะครับ ใกล้ๆ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ ตอกกันหนักมาก เสียงตอกป้อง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 ตลอดนะครับ โอเค ถ้าไงเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขมากๆนะครับ สาธุ